Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ตำราความเชื่อโบราณ แก้ปัญหาการเงินติดขัด ทำอะไรก็มีแต่ติดขัด ฝืดเคือง ค้าขายไม่คล่อง วันนี้ Risa Channel มีบทสวดแก้กรรมมาฝากทุกๆคนนะคะ สำหรับบทสวดเพื่อแก้กรรมช่วยให้การเงินคล่องมือขึ้น ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ เพียงเราตั้งสมาธิและตั้งใจ เตรียมธูป16 ดอกมาจุดไหว้ แล้วหันไปทางด้านทิศตะวันออก ควรทำในช่วงเช้าก่อนเวลา 12 นาฬิกา หากไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่ เพราะการจุดธูปไหว้เพื่อแก้กรรมนี้ มีหลายๆคนที่ทำแล้วชีวิตดีขึ้น จากที่เงินทองขาดมือไม่มีเงินใช้ การเงินติดขัด กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีเงินทองไหลมาเทมา มีชีวิตที่ดีขึ้นเงินทองไม่ขาดมือ ไม่ขัดสน ทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด มีแต่ความก้าวหน้าราบรื่น คิดหวังสิ่งใดก็ได้ดั่งใจหมาย ก่อนอธิษฐานเดี๋ยวเรามาตั้งนะโม3จบกันก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมาและการถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีต และปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้า นางสาว ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ได้โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรจองกรรมอีกต่อไป และโปรดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และพระบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางให้แสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจิตุ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงด้วยเถิด สาธุ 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 เมื่อเสร็จคำอธิษฐานแล้วนำธูปไปวางปักลงที่พื้นดินหรือกระถางกลางแจ้ง หากทำตามวิธีเหล่านี้แล้ว หลายๆคนเชื่อว่าฟ้าจะเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาหาเรา เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ทันตาเห็น ได้เงินได้ทองตามคำพยากรณ์ทำนาย สิ่งสำคัญก็คืออยู่ที่สมาธิและความตั้งใจของตัวเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ